น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ปลาเลยค่ะเนาะ ปลากระแยงนะคะ วันนี้ต้มปลากระแยงเนาะ จะไปห่อหมกก็ได้นะนี่ ปลานี่นะ ปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้ม ก็ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีนะคะ ปลาอีกนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วนะคะ แม่แก้วจะต้มปลา ปลาไอ้นี่นะ เขาเรียกปลากระแยงเนาะ อันนี้แม่ดองให้มานะคะ ต้องขอบคุณแม่ดองด้วย บ้านตะสุกนะคะ เขาได้ปลาไอ้นั่นกัน เขาเรียกอะไรอ่ะ หว่านแห หว่านแหเนาะ นี่ อันนี้ปลาพวกนี้เดี๋ยวแม่แก้วจะบ้างๆ เนาะ บ้างๆ อีกนะคะ นี่ปลาไข่เต็มท้องเลย จะเลือกเอาปลาอันนี้นะคะ แช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ ต้มใส่ใบนางรัก ใส่ใบนางรักแล้วก็ใส่ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ส้มเนาะ แม่แก้วทำเอาไว้เองเนาะ เราจะมาต้มใส่ปลากันนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่หน่อไม้ส้มเราต้องล้างก่อนนะคะ ต้องล้างก่อน ใส่สักประมาณ 3 ช้อนเนาะ ออกส้มแล้วค่ะนี่ เป็นละ ต้องล้างก่อนนะคะ มันเนาะ ส่วนปลาขาวแม่แก้วจะหมักเกลือหมักรสดีไว้นะคะ ปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้มนะคะเนาะ ตะไคร้ หัวข่า ใบมะกรูด หัวหอม มะขามเปียก ใบนางรัก แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีเกลือ น้ำปลา รสดี ชูรสนะคะเนาะ เรามาต้มกันเลยค่ะเนาะ ต้มน้ำนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใส่มะขามเปียกลงไป ใส่ตะไคร้ ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปค่ะ ตะไคร้ หัวข่า ใบมะกรูด พริก ใส่ลงไปเลย ใส่หน่อไม้ส้มไปเลย อันนี้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่ปลานะคะเนาะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยค่ะ ปรุงเครื่องไปเลยนะคะ ทำกินง่ายๆ สไตล์แม่แก้วนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปสักประมาณนี้นะคะ ประมาณช้อนครึ่งก่อนนะคะ ใส่รสดี มันจะเพิ่มรสชาติเนาะ รสดีมันจะเพิ่มรสชาตินี้มันเปียกหมดเลยเนาะ เราก็ใส่ลงไป1ช้อนนะคะ ถ้าไม่ใส่รสดีมันจะไม่อร่อยนะ แล้วก็ชูรสนะคะ ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่หลายอร่อยหลายเด้อ ใส่ลงไปนะคะ รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลานะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ปลาเลยค่ะเนาะ ปลากระแยงนะคะ วันนี้ต้มปลากระแยงเนาะ จะไปห่อหมกก็ได้นะนี่ ปลานี่นะ ปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้ม ก็ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ จะใส่พริกแกงก็ได้นะคะเนาะ จะใส่เป็นพริกแกงก็ได้ ก็ต้มประมาณสัก10 นาทีเนาะ นี่ก็ได้10 นาทีแล้วนะคะเนาะ แม่แก้วชิมรสก็ได้รสชาติแล้วนะคะเนาะ ชิมใหม่อีกกันเนาะ ช่วงแรกมะขามมันจะไม่ทันไอ้นี่เนาะ กับหน่อไม้ส้มเนาะ ถ้าหน่อไม้ส้ม ส้มเยอะเราก็ไม่ต้องใส่นะ มะขามเปียกนะคะ เนาะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ต้มปลาขะแยงค่ะเนาะ เขาเรียกปลาขะแยงเนาะ ทีนี้เรามาใส่ผักเลยนะคะ ใส่ผัก ยี่หร่ากะเพรานางรักนะคะ มีผักอะไรเราก็ใส่เนาะ แทนต้นหอมผักชี หน้านี้มันปลูกต้นหอมผักชีไม่ขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แก้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ป่นนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ จะได้ต้มปลาแซ่บๆ นะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะเนี่ย ถ้าชอบเผ็ดเนาะถ้าอย่างรุ่นเรานี่ ถ้าชอบเผ็ดเราก็โรยพริกป่นลงไปเนาะ ถ้าเป็นคนแก่ ให้พ่อแม่กินเนาะให้ยายให้ตากิน เราก็ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มเนาะเด็กกินแบบนี้กินได้แบบนี้ผู้ใหญ่กินเนาะแบบนี้ก็เด็ก แบบนี้ก็เด็กกินได้เนาะค่ะมันก็จะเป็นต้มยำเนาะรสชาติ โอ้ยแซ่บอีหลีเด้อ